มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พีแฟนใหม่ของแพทณปภาเคลื่อนไหวหลังเห็นรูป 3 คนพ่อแม่ลูก พีชานนท์หวานใจคนปัจจุบันของดาราสาวแพทณปภาออกมาเคลื่อนไหวไอจีหลังเห็นภาพการถ่ายภาพร่วมเฟรมระหว่างแพทณปภา เบนเรซซิ่ง อดีตสามีและน้องเรซซิ่งลูกชาย โดยทางด้านหนุ่มพีชานนท์เข้ามากดไลค์กลางอินสตาแกรมที่รูปดังกล่าวด้วยค่ะสำหรับเบนเรซซิ่งอดีตสามีของดาราสาวแพทณปภาได้รับการปล่อยตัวจากทางเรือนจำเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา หลังจากนั้นหนุ่มเบนเรซซิ่งได้รับการปล่อยตัวจากทางเรือนจำแล้วสาวแพทเอง ได้โพสต์รูปภาพร่วมเฟรมพร้อมหน้าพร้อมตากับหนุ่มเบนซ์แล้วก็ลูกชายน้องเรซซิ่งลงในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรูปครอบครัวที่พร้อมหน้าพร้อมตา ที่ไม่ได้เห็นมานานเลยค่ะ พีแฟนใหม่ของแพทณปภาเคลื่อนไหวหลังเห็นรูป 3 คนพ่อแม่ลูก เข้ามากดไลค์ที่ภาพดังกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ